กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Giff Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชม คุณณรงศักดิ์ได้บอกกับเราว่า การทำธุรกิจขายตรงนั้น ต้องมีกลยุทธ์ทางการตลาดที่ยอดเยี่ยม เพื่อกระตุ้นยอดขายและเพิ่มสมาชิกใหม่ค่ะ อีกทั้งยังต้องมีโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขายให้สูงขึ้นด้วยค่ะ และช่วงนี้ค่ะเรายังมีสาระและประสบการณ์ดีๆจากคุณณรงศักดิ์ไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
เราลองมาดูว่า308 บาทเหมือนชาวบ้านเขาแต่ได้ของฟรีโอเคไหม อยากได้ของแถมเท่านั้นแหละครับลองมาดูกลูต้าเคอร์คิวมา CE ตัวนี้บ้างราคาสมาชิก330ต่อกล่องแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณซื้อ3กล่องคุณสามารถแลกกล่องที่4ได้ใช่ไหมมันจะทำให้กลูต้าของคุณเนี่ยนะครับในราคากลูต้าเฉลี่ยเหลือ297สู่การคิดต่างอีกครั้งหนึ่งใครที่อยากได้กล่องละ297ผมบอกว่าในช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นมันเป็นอย่างนี้แต่ผมคิดต่างอย่างนี้ตอนนั้นมันมีถุงกระดาษใบนี้ออกมาเป็นสินค้าแรกปีใหม่ราคา28 บาทณรงศักดิ์เลยไปบอกเขาว่าถ้าคุณซื้อ3กล่องแลกกล่องชุดหนึ่งเท่านี้พี่จะมีถุงกระดาษสวยๆให้1ใบ ถุงกระดาษใบนี้ผมจำได้ผมซื้อ JJ Mall ไปครั้งแรก ราคา79นะพี่เหรียญ มาเจอกิฟฟารีน28นึกในใจว่า PV มัน990ถ้าเราเป็น Gold Star เนี่ยคูณ 25% เราได้มา200กว่าบาทมีน้ำใจซื้อของติดปลายนวมให้เขาไป28 บาทโอเคไหมฮะ ไหวไหมเนี่ย ไหวนะวันนี้ใครซื้อกลูต้า3กล่องนะครับ990แล้วแลก1กล่องในราคาเท่านี้ถุงกระดาษใบนี้ไม่มี เพราะมันหมด จริงไหมครับมันหมดผมก็เลยใช้บอกวิธีการใหม่บอกน้องๆว่าน้องครับถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะมีน้ำใจให้เขาในช่วงปีใหม่ ซื้อชุดนี้1ชุดนะพี่มีกระเป๋าตัวนี้ไว้ให้น้องใส่สัมภาระของน้องได้1ใบ คุณว่าเขาเอาไหม ทุกครั้งที่บอกไปเอาทุกคน ปัญหามันอยู่ที่ว่ากระเป๋าใบนี้คุณจะไปซื้อที่ไหน ถ้าซื้อตลาดนัดมันจะตกประมาณ49 50 60อยู่แล้วแต่พื้นที่ ล่าสุดเนี่ยนะครับผมไปดูมาปรากฏว่า ถ้าเขาซื้อ1ชุดนะครับแล้วพี่ได้คะแนนไป 1,000 พี่สามารถซื้อกระเป๋าใบนี้ให้เขาสักใบได้ไหมครับ ซื้อได้ไหมครับถามจริง ถ้าซื้อได้เอามา20 บาท เพราะกระเป๋าใบนี้ผมซื้อมา20 บาท นะเราต้องเลือกโปรโมชั่นโดยต้องรู้ว่าต้นทุนในการจัดโปรโมชั่นระหว่างเรากับลูกค้าเนี่ยมันต้องไม่สูงหรือโด่งเกินไปนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องใช้ให้เป็นนะครับในเรื่องตรงนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นเนี่ยนะควงกันสู่การคิดต่างสุดท้ายเนี่ยนะครับเรื่องแก้วกาแฟยักษ์เนี่ยนะฮะนี่รู้จักแก้วกาแฟยักษ์ไหมครับนี่คือล่าสุดเลยนะแก้วกาแฟยักษ์ใบนี้เนี่ยนะครับผมทำโปรอย่างนี้ ใครซื้อ10กล่องนะครับแลก3กล่องแลก Activize ได้2กล่องเอาถ้วยกาแฟยักษ์ไปเลย ตัดต่อภาพรูปนี้เสร็จยื่นให้ลูกค้าที่เคยกินกูต้าปรากฏว่าเอาเซตนี้หมดเลยเพื่ออยากได้อะไร แก้วกาแฟยักษ์และนี่คือที่มาว่าก่อนมากรุงเทพผมเสียแก้วไปตั้งหลายสิบใบ เพราะอะไรครับแต่ผมก็ได้ยอดมาตั้ง 450,000 ก่อนที่จะมายืนพูดให้ท่านฟังพูดด้วยความสบายใจเพราะตัวเองตั้งเป้าว่าวันละ 7,000 ที่ณรงค์ศักดิ์ต้องดูแลผู้บริโภคในการซื้อกินซื้อใช้ผมทำเบื่อมาแล้วเลยมาเที่ยวได้5 วัน พรุ่งนี้จะไปท่าพระอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับเอกสารพวกนี้ มาสู่คำถามสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบตรงนี้นะครับว่าวันนี้ในคำถามสุดท้ายคนทำกิฟฟรีนคุณทำกิฟฟรีนบอกแล้วอยากได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ดูนิดหนึ่งว่าสู่รูปแบบการคิดต่างเมื่อกี้ผมฟังคุณสุนภาและชื่นชมมาก ท่านบอกว่าเราทำงานทั้งปีเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเราได้โบนัสเป็นเงินเก็บถูกต้องไหมครับแต่ณวันนี้หลายคนไม่ได้ทำกันคุณหมอต้อยก็พูดเสมอนะครับคุณทำงานคุณได้เงินเมื่อได้เงินมา1ก้อนจำไว้ให้คุณแยกบัญชีของเงินออกเป็น2บัญชีทันทีบัญชีหนึ่งเขาเรียกบัญชีปัจจุบันสำหรับค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างที่คุณเป็นภาระอยู่กับบัญชีที่2เขาเรียกบัญชีอนาคตเป็นบัญชีเงินออมที่ออมแล้วไม่สามารถดึงออกมาใช้ได้อะครับ เผื่อกันไว้ฉุกเฉินในอนาคต ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านดูนะครับผมทำตัวนี้มาตลอดใน2ปีที่กำลังทำอยู่ขณะนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยทำงานที่กิฟฟรีนผมอยากได้เดือนละ 30,000 ภายใน3ปีแต่ผลงาน17ปีเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผมมีรายได้เดือนมากกว่า1ล้านบาทขึ้นไปได้เนี่ยผมสู่การเก็บออมจากรายได้ที่ได้ทุกๆเดือนดังนี้นะครับคุณลองดูผมแยกเงินที่ผมได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับออกเป็น2ส่วนส่วนใช้จ่ายปัจจุบันกับส่วนที่เก็บไว้ในอนาคต ส่วนที่เก็บอนาคตผมจะเก็บไว้อย่างนี้1มันมีช่องทางของการนำฝากอยู่วิธีหนึ่งก็คือถ้าเราฝากเดือนละเท่าๆกัน สูงสุดเขาให้ฝาก1คน1เล่มโดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนั่นคือฝากเดือนละ 25,000 เต็มที่นะครับต่อชื่อณรงค์ศักดิ์1ชื่อ ฝากไป2ปีนะครับถ้าคุณปิดบัญชีบัญชีเล่มนี้จะมีเงินเหลืออยู่ 600,000 ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นตลอด2ปีจะไม่มีการเสียภาษีเพราะเขาปลอดให้ ผมบอกโอเคเอา พอได้เงินมาปุ๊บเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเงินเข้าปุ๊บผมก็จัดการแยกออกไปเลยเป็นเงินออม ปรากฏว่าออมในชื่อตัวเอง 25,000 แล้วมันยังเหลือผมก็เอาเงินออมในอนาคตเนี่ยฝากในชื่อของน้องชายบ้างหลานบ้างปีนี้รอบ2ปีนี้นะครับผมทำไปทั้งหมด14เล่มโดยที่ผมไม่เดือดร้อนอะไร นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งผมจะต้องตัดเงินรายได้ที่เข้ามาเข้าสู่การออมโดยวิธีการนี้เนี่ยนะครับ เดือนละเท่านี้ครับ 350,000 บาทต่อเดือนซึ่งเป็นเงินออมในอนาคต เงียบ หมายความว่าไง หมายความว่าสมุด14เล่มนี้จบเมื่อไหร่นะครับ2ปีเหลืออีกประมาณ1ปีนิดๆเนี่ยนะครับมันจะจบแล้วผมจะมีเงินสดติดอยู่ในบัญชีไว้ใช้ในตอนเกษียณ งานในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าสมมุติเกิดอยากเกษียณมีเงินสดในบัญชีถึง8,400,000 ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าคุณทำกิฟฟรีนเนี่ยนะครับแล้วคุณมีรายได้100 บาทตัดเข้าสู่บัญชีอนาคต5 บาทครับเหลือ95ใช้เองทำได้ไหมครับ บัญชีเล่มนี้ห้ามมี ATM โอเคไหม ถ้าอยู่ที่ตัวเองไม่มั่นใจเท่าไหร่เอาไปฝากชาวบ้านเขา ณวันนี้ผมมีสมุดบัญชี ของทีมงานอยู่ที่ผมประมาณ80กว่าเล่ม เพราะเขาไม่มั่นใจตัวเขาเอง เขาเลยเอามาทิ้งไว้ที่ผมแล้วเขาเอาเงินเข้าทุกๆเดือน2 เดือน3 เดือนเขามาอัพครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะรู้ว่าเงินของเขาเท่าไหร่วันนี้ใครอยากได้อะไรในกิฟฟรีนจงเอาไปเถอะครับเพราะเขาบอกกับคุณแล้วว่ากิฟฟรีนคือแหล่งที่มีมาของรายได้ที่ยั่งยืนจริงๆแต่คำถามหนึ่งอยากจะตอบสุดท้ายตรงนี้ว่าท่านพร้อมหรือไม่หรือเต็มที่หรือยังกับกิฟฟรีนถ้าท่านพร้อมเต็มที่ท่านสามารถทำได้สิ่งหนึ่งที่ท่านจะอยู่ในกิฟฟรีนได้อย่างยั่งยืนจำไว้คนทำกิฟฟรีนจะอยู่ในกิฟฟรีนได้อย่างยั่งยืนต้องทำงานที่กิฟฟรีนอย่างมีความสุขและความสุขที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสุขเฉพาะคุณคนเดียวนะไปต้องเป็นความสุขจากทีมงานและเพื่อนร่วมงานด้วยมาวันนี้ผมพูดเสมอ ผมคนเดียวและก็ทีมงานใต้ผมลงไปแค่ไม่กี่คนเนี่ยไม่สามารถเอากิฟฟรีนทั้งบริษัท ให้อยู่รอดไปยั่งยืนเป็นร้อยปีหรอกครับแต่วันนี้กิฟฟรีนจะอยู่รอดได้พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันไหมครับ ร่วมมือกันมันขอเสียงดังๆกับความยั่งยืนของเรานะครับ และก็อยากจะบอกว่าคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเวทีนี้อยากเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับผมทำงานร่วมทุกสายงานโดยผมไม่มีการบอกว่าคุณสายไหนงานไหนผมไม่ถามเด็ดขาด นะครับระบบหรือการดูแลทีมงานเป็นหน้าที่ของคุณแต่เรื่องวิธีการทำให้คุณได้เงินบางทีผมมีส่วนช่วยคุณได้อย่างวันนี้นะครับในการคิดต่างที่บอกท่านไป อะไรที่วันนี้คุณฟังไปแล้ว ยังไม่จุใจ เบอร์โทรติดต่อได้ใครที่มี Facebook คีย์ชื่อนายณรงค์ศักดิ์ เพชโรภาสเข้าไปเลยนะครับชื่อภาษาไทย แล้วคุณก็ เข้าไปที่ Facebook ของผมในกลุ่มผู้นำต้นแบบ กลุ่มผู้นำต้นแบบย้ำไม่ใช่ระบบนะครับแต่เป็นการให้ข้อมูลและเทคนิคทุกคืนเท่าที่ผมจะเขียนได้ผมเขียนลงไปเป็นร้อยร้อยเรื่องแล้วครับเพราะนั้นท่านไปดึงออกมาใช้ประโยชน์ได้เลยวันนี้ด้วยเวลาที่ไม่มากเกินไปนะครับท่านอาจจะได้ข้อมูลที่อาจจะรวดเร็วไปนิดนึง นะครับ หลายคนก็เริ่มมีปัญหาแล้วใช่ไหมครับเพราะจะต้องรีบเข้าเสด็จเข้าเฝ้า นะครับทำสายตาอ้อนวอนเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะหยุดสักครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกว่าดีใจและก็เห็นความสำเร็จของทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือความภาคภูมิใจของบริษัทและนั่นคือความภาคภูมิใจของรุ่นพี่ทุกๆคนที่เป็นไดมอนด์ที่นั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งผมด้วยเราแสดงความยินดีทุกครั้งที่คุณเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ ใครก็ตามประสบความสำเร็จย่อมเป็นที่นำพาให้คนอื่นนะครับได้เป็นแบบอย่างด้วยสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยค่ะ กับกลยุทธ์การสร้างยอด Promotion ของบริษัท จากคุณณรงศักดิ์ เพชโรภาสค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่นำกลยุทธ์ดีๆไปปรับใช้ ดิฉันก็หวังว่าจะประสบผลสำเร็จเหมือนกับ Diamond Grand Paradise คนเก่งของเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Giff Winner ของเราหมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ